ลูกค้าบอกมีกลิ่นเหม็นฮะเรามาดูกันว่า มีกลิ่นเหม็นได้ยังไง ในวีโก้คันนี้นะฮะ ลูกค้าขับรถมาด้วย บอกมีกลิ่นเหม็น ดูให้หน่อย มีที่มีเหม็นที่อะไรเหม็นที่อะไรเรามาดูกัน อันนี้เราจะรื้อตู้แอร์ออกมาครับ เบื้องต้นก่อน เราให้ทีมงานเรานะฮะถอดออกมา ด้านใน เราจะถอด แต่รุ่นนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะฮะอ่า ทีมงานเราเลือกมาแล้วครับ นี่เลยอยู่ไหนตัวการมาดูซิ เนี่ยนี่อะไรครับ
ตาย
โอ้โห อาร์ เอ ที อะแรดนะฮะ หนู หนูหรืออะไรเนี่ย ลูกลูกหนูหรืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นอ่าลูกหนูเหรอครับตาย ใน blower พัดลมครับอืมเนี่ยเจอแล้วตัวการ กลิ่นเหม็นในช่องแอร์ เราจะทำการล้างทำความสะอาดล้างตู้แอร์โดยไม่ต้องถอดคอนโซลนะฮะตอนนี้ เราเจอสาเหตุแล้ว มาอีกแล้วนะครับวีโก้ ดูสภาพ กรองอากาศนะฟิลเตอร์แอร์ อือหืออันนี้กรองแอร์นะกรองแอร์ ดูสภาพครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้าง ตู้แอร์อีกหนึ่งคันฮะ วีโก้ ทำความสะอาด ปีละหนึ่งครั้งนะแอร์ ช่วยเราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ลดรายจ่ายเราได้ครับ ล้างปีละหนึ่งครั้งนะครับตู้แอร์ อืม
มาที่ไหนหนู หนูเนี่ย หนูเนี่ย
รู้แล้ว รู้แล้วว่าลูกหนู รู้แล้วว่าลูกหนูตายใส่ ทำความสะอาดก่อน
Sorry ass D J.
อ่า ก็คันนี้นะ ล้างแอร์เสร็จแล้ว อืม ลมแรงขึ้น กลิ่นอับไม่มีแล้วก็ เย็นฉ่ำ อ่า